สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยคือเก่านะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนวันที่ 11 ตุลาคม 64 เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่ 11 เนาะพี่น้องไปเบิ่งวันที่ 10 ก่อนเนาะค่ะ เข่าบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ 10 นะคะจะให้เด่นปกติ 7 และ 6 นะคะเด่น VIP 6 5 เนาะพี่น้องเด่นรวม 4 และ 3 นะคะ ปกติบนมา 0 6 1 ล่างก็ 95 นะคะเข้าคู่ 61 กับ 5995 เนาะพี่น้องเนาะ VIP บนมา 073 นะคะบล็อกเขาเนาะค่ะเนาะล่าง 89 ก็ไม่เข้าค่ะพี่น้องค่ะเข้า 2 คู่นะคะ มาค่ะพี่น้องมาดูของวันที่ 11 ตุลาคมน้ำกันค่ะ 11 ตุลาคมนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ 10 ตุลา64 มาเหมือนเดิมพี่น้อง 3 ตัวบนเนาะค่ะเนาะปกติและ VIP นะคะ ปกติ 061 VIP 073 ค่ะพี่น้อง เอามาบวกกันค่ะ6บวก1บวก7บวก3นะคะได้ 17 ค่ะพี่น้องค่ะ17ลบ1เหลือ16บวก1ได้18เนาะค่ะเนาะ อยากได้3ตัวเอา1มาด้วยนะคะ จับ2ตัวเหมือนเดิม61ถึง69 61 62 63 64 65 66 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89ค่ะ81 82 83 84 85 86 87 88 89ค่ะพี่น้อง61ถึง69นะคะจะมา61ค่ะพี่น้อง61นะคะ63 65 67นะคะ71ถึง79เนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดก็มัก72 74 76นะคะ76 67เนาะพี่น้อง78แล้วก็79เนาะค่ะ มือวานนี่เขา73เด้อพี่น้องเขา73 81ถึง89นะคะจะมัก81ค่ะพี่น้องแล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะเนาะ81 83 85 87แล้วก็89นะคะมาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะ เด่นปกติอยู่ที่6และ5ค่ะพี่น้อง เด่น VIP อยู่ที่ 9 และ 8 นะคะ เด่นรวมปกติและ VIP วันนี้นะคะ พี่น้องคะอยู่ที่ 6 และ 5 ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งทันบ่พี่น้องเบิ่งบ่ทันพี่น้องแคปไปเด้อค่ะเด้อ ก่อนจบคลิปเหมือนเดิมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้เจ๊กเสียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีโชคโชคมันมันมีโชคมีไซสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ